สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูวันนี้เราก็จะมาบินกันนะครับ
ไปหาไปจากอะไร
จะมาบินกันนะครับ
ลอง
บินกับท้องฟ้า ให้ตีบหัวใหญ่ <laughs> แล้วก็ นี่คือแองเจิลของเรานะฮะ มาที่แบบ
ไป เอาไปได้ป่ะ
ไปก่อนเลย นี่อันดับสอง
มาแม่ง
ได้อยู่อ่ะ ไอ้เหี้ยอีกนิดเดียว เอาตกนี่เอา
ถ้าบินออกก็ลง
ผู้อยู่โคตรไกลเลย ลิงเลยวะ
เอาเกิด
คุยเรื่อง
มึงบินออกแล้วเป็นหยัง
อีบ้า
มันบินกูบิน
ตัวไปหมอเจ้าบอกไปหมอ
ไปของมันบินไป
ไม่ต้องบินออมเขาเลยปะ
ไหน
ถ้าเวอร์ชันนี้ไม่มีผูก็คงจะดีคงจะได้ยิงได้ ลองบินอ้อมเสาบ้างฮะ แบบบินอ้อมฟุ้มฟุ้มฟุ้มเลยแบบ มันจะเปรี้ยวกระเดียวกระเดียวกระดอกระเดะ
กันเขาอีกแบบนึงอ่ะ
เวลาลงเหรอวะ <laughs> จำอยู่ว่า ชั่วขึ้นฝ่าแล้ววะ สางนั่งรถไฟนั่งเขินเลยป่ะ ไปบินอ้อมเสาเลย
ค่ะ
เสาตั้งผลเลย
แม่โตลองสังเกตเขาได้นะเด้อแม่เบิ่งสั่งสิ งบกูฮักกับบุญเป็น
เกมเขียนสิคะ ไปถามรอบ
ทำไมบ้าง
หัวจิบเด้อเสาผลเด้อ
เราได้เท้าหัก
เออ
เขา
เออบินอ้อมเสาเถอะ
ลิง
ไปก่อนลิง
ไปก่อน
มึงอะไปก่อน
ไปที่หลัง
ไปสาฟุนเลยโอ้ไป บ่เป็นหยัง
นึงไปก่อน
ไปก่อน
แองเจอร์ไป
นึงไปกระหังตรงหน้า
ไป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  ไปเร็ว ลิงไปโอ้ไม่ยิ่งไงไม่ยิ่งคนแรกคนเดียวไปเลย ไม่จ่าฟุ้งใช่ไหมไปเลย
ไม่
เวลานางเด็กปีกมันออกไม่นอนกันปะ
มันอยู่บ้านอย่างว่าบริหารเตียง
บ่ามันก็นั่งข้าง
มันข้างคืน
ว่างบ่ได้
ว่างบ่ได้เลย
ต้องมานอนข้างล่างฮะ
โอ้ยสีทนขึ้นมาบ่นาย
หืม
มีคนขึ้นมา
ลงไปทางล่างเนี่ย
นี่
โอเคข้างหลังเลย
อีบ่ยังมาที่ยังกู
อื่นแล้วอ่ะ
อ้า
นอนเหรอ
ลิงตก
จะเริ่มพรแล้วมั้ง
ฟังไม่รู้
โหดห้า นอนสิจ๊ะ ตื่นขึ้นมาประมาณอันนี้เลยเนาะ
ตีหัวเลย
โอเคฮะเสร็จแล้ว โอเคขึ้นเทิง มาฟุ้งหนึ่งไป <laughs> โหดมากเลย ไปลิงไป
มาได้เลย
แบบบินคนละขางกันเลยอ่ะเออ
ไม่ใช่กัน
กับยุทธเท่ง
แบบลงมากันปะ
แกกำลังลงไปพร้อมกันนี่ตัว
แล้วมันตัวก็ลงมาเลย
ลิงมันดิ่งอะไรมันนะ
อ๋อเจอแล้ว เจอนะ โคตรช้าเลย ขึ้นไปแลนด์นะมั้ง
เฮ้ย
ไม่ได้ยินแล้วนะ
อยู่บิน
ตัวคือ บอเป็นแนวนอนอ่ะ
อ้าวขั้นโตเวลาเอียงอ่ะ โตกันเป็นแนวทาง
ตรงไหนวะ
นะเวลาเอียงโตมันก็สิแลนอ่ะ
โมแมนแล้วของผมมันแบบเอาขาลงเลยแหละ
ถ้าเราเอาขาลงปะ
เอาขาลงเลยเลยแหละ
ตัวล่องบินแล้วก็อีเอียวแบบแห้งๆนะ แปลกได้ปะ เดียวแบบสุดๆเลย
แบบก็ยังคนแลนเอาอะนะแลนน้ำผืนซื่อๆนี่แนวนี้นี่แลนแบบก็ธรรมดาแนวนี้
นี่แบ
บ่
บนี้เหรอ
เออแนวนี้
ถ้าเฮาอันนี้เอา
แต่ตอนลงมาหาต้องแลนแบบนั้นแหละ
โต๊ะ เฮาเฮ็ดแล้ว
เออนี่มา
เฮาหัวมันเป็นหยัง
นี่มันเป็นแนวไหน
คือ เฮาดิ่งลงมามันสิต่ำลงเรื่อยแต่คันเฮาเอาเฮาเงยหน้าขึ้นเทิงแล้วเฮาบิน มันสิบ่ขึ้นสูงให้เฮาคือเก่ามันก็สิกลายเป็นแลน
อีลิงมันบอกอย่างอีแองเจิลอีบ้า เอาเฮ้ยเอาไหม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 ้เอาไหมเอาไหมเร็ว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 
โอ ย
มีแต่เบิ่มแบบเหาะไวๆแบบ วาบขึ้นได้ปะวะ ที่คานขึ้นคานลงอะไรเนี่ย เฮ้ยอย่าเกรียนทีนที่ป่ะ ไปเฮ้ยไปไปได้ไกลสุดมา
หัว
เอา
เอาไปทางไหนทางใหม่มาทางใหม่นะดัน
เออ ไปอยู่มองได้
ไปปอกไปปอกกันเลยมายืนมายืนเรียงเป็นโซมา ไปปอกกันเลย เดี๋ยว ยิงไปใส่มาไปใส่ มา หนึ่ง สอง ลิ้นเกียงเนี่ยหนึ่งสองสามไป
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้ยังทำเลย
คือตอนนี้คือแบบ
ขางเว้ย
อ๋อเข้าไปไกลทุบไปทำไม
มัน
ต้องมีเทคนิคเลย วิ่งจนหอดเลยนะเลย
มหนึ่งถ้าว่าถ้าได้ไกลสุดเลยนะ โอเคลงเลยลงเลยตอนนี้หมุนลงหมุนลงเลย หมุนลงเลยหมุนลงเลย มันจะไกลไปกว่านี้แล้ว โอเค ต้องห่อไฟกันวะ
อู้หอดเลย
เฮ้ยไปกลับเลยกลับก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ใส่กูขอใส่ กูใจเนาะ
เนี่ย
มันอยู่นี่มันถาม
เอาอยู่นี่
เออลองหอขึ้นอย่าฝ่านี้ไปใส่
บ่ฮู้
ลองบินกลับเลย
หอขึ้นแล้วก็หันไปหาเข็มทิศมันหาเข็มทิศได้
นะ
นี่มึงอยู่ไสกูอยู่นี่
เดี๋ยว เอาบินกลับเดี๋ยว
กู อยู่นี่ นี่กู
มันเนี่ยเหมือนกันดอกบินมาไกลกว่า โด
ใส่มึงหันลงมาลงมา
เขาจะบินกลับเลย
เนี่ย
เฮ้ยหนึ่ง
ทุกคน
ถ้าไกลจากฐานบ่ไกลเฮ้ย
นี่เป็นไทยนะ ยาก
มันเรื่องมันกำลังไป ห้าดอกมากู
เอาไก่สด
เอาเข็มผิดเลย
กูไปเถอะ
ลงอะไรวะ
นี่กูว่ากูไกลแล้วแหละ บินบ่บินไปทางเดียวกันเว้ย
เราไม่ทางเดียวกันเลย
กูว่ากูไกลแล้วกูแหลก
บินกลับเลย เอางง
บินกลับไวกว่าให้ ຖ້າດົນ
ให้บอกมึงยืน
เฮ้ยใครวะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไม่เครื่องสารเลย
เอาอีก
ต้องหันมาเลย
เออ เอาไม่เฮ้ย ทำไมกดผิดเลย เลื่อนขึ้นสูงสุดเกิน
ຄືແບບຫ້າມລ້ຽວໄປໄຫນນະ ແຄ່ວ່າດິງມັນຕົງ ຖ້າລ້ຽວ
ໂຕຕານຂອງກັນໄດ້ນະວະ
ເອີ ມັນກະລົງເລີຍ
ຕົກລົງເລີຍ.
ມັນຊິຕົກລົງແລ້ວ ກູເລີຍສະນັ້ນ ພະຍາຍາມບິນໃຫ້ຕົງ ໃຫ້ຊື່ ບໍ່ຕ້ອງຂຶ້ນ ແລ້ວກໍບໍ່ຕ້ອງເງຍຂຶ້ນ ແລ້ວບໍ່ຕ້ອງເງຍລົງ.
ໄປພ້ອມກັນ ໄປທາງນີ້ ມາຢືນ
ໄປພ້ອມກັນເວີຍເນາະ ເຂົາໄປຫຼັງສຸດ.
ໂອ້ຍ ໄປພ້ອມກັນເລີຍ ມັນຈະເຫັນກັນເຮີ້ຍ.
ທຸກສິ່ງຢ່າງສາຍນີ້ມັນກວ່າໄດ້ບໍ່?
ມັນບໍ່ເຫັນ ຕອນໄປມັນເຫັນແຕ່ເຈົ້າຂອງ.
ເອີ
ເອົາລະ ລິງເຂົ້າໄປກ່ອນ.
ໄປເຮົາກ່ອນກໍໄດ້.
ໄປເລີຍ.
ຕອນນີ້ເຮົາເຫັນເມກແຮງ.
ເອີ
ຄືເຮົາເຫັນເມກ ຄືເຮົາເຫັນ
ຕອນນີ້ເຮົາຄືວ່າຍັງເຮົາຄືຢູ່ນີ້ ເຮົາເປັນນັກຮ້ອງ ເອີ ເຮົາເປັນນັກຮ້ອງເນາະ ເຮົາມາຢູ່ໃສ?
ຄົນລະເລື່ອງກັນ ຄົນລະເລື່ອງ. ໂອເຄ ເຮົາເລີ່ມເຫັນປາແລ້ວ ມັນເລີ່ມຕົກລົງເລື້ອຍໆ.
ເລີ່ມເຫັນແລ້ວ ເຫັນປາແລ້ວ.
ເຫັນປູ ກາຍປູ
ໄມ່ ເຮົາກາຍໂຕ
ບໍ່?
ເອີ ເຮີ້ຍ ໃຜບິນລະ?
ໄດ້ເຮົາ ເອົາເວີຍ ມາຢູ່ຊ້າຍມືເຮົາ.
ຕາມ
ເອີຍ ດຽວໄກ່ກໍໂຕ.
ມຶງເຫັນເຮົາບໍ່? ມຶງເຫັນເຮົາບໍ່?
ໂອເຄ ນະ ເຮົາໂຕຢູ່ນີ້.
ມຶງເຫັນເຮົາບໍ່?
ມັນຢູ່ນີ້.
ດຽວເຮົາລອງ ເຮີ້ຍ ເຮົາຢູ່ຂ້າງໜ້າໂຕ ໄອ້ຢາ.
ໄປບິນຂຶ້ນສູງສຸດແລ້ວກັບທາງເກົ່າ.
ດຽວໄປດິ.
ໃສໝູ ເຮົາຄືບໍ່ເຫັນໝູ.
ໃກ້ສຸດວ່າຈັ່ງໃດ?
ຄົນບໍ່ມີທັກສະໃນການບິນ.
ຫວາ ດຽວ ດຽວ ມຶງຢູ່ໃສສູ?
ເຂົາຈົນອັນນີ້ມາ ຈົນຊິບິນກັບແລ້ວ ໂຕສາຍແນມເບິ່ງແລ້ວນະ.
ມັນບໍ່ເຫັນເວີຍ. ຕົວເຮົາເສັດ ເຮົາກົດເປັນທາງ
โอเคอะ ไปตามเข็มทิศ
เอาเลย
ไป
ผมเห็นตัวอะไรลิงก์เห็นเดียวโต ลิงก์ข้างหน้าเลย
ก็ถึงมึงว่าไหน
ทางเข็มทิศทางเดียวกันน้องขี่ผ่านตัวอยู่ขี่ผ่านกันมันหัน
เอาที่เกาหลี
เอาเห็น
ไม่ไม่เขาแต่งตัว
อยู่
อีหลีวะ ไม่หัวพี่วะ
ตัวใส่เข็มทิศบินมาเลยตัวบอ
พี่บ้า
ตัวว่าแล้วหัน
ก็เฮ็ดบ่เป็น
อีบ้า
ไปแก้มผิดเป็นยังไง
เข็มทิศ
หมายถึงเอา
เข็มทิศเบิ่งเข็มทาง
แต่กูบินบ่ได้ไงป่วย
บินได้ มันจังเร็วเร็วกว่านี้
เกี่ยวกันบ่วะ
เกี่ยวแล้วเนาะ
บินเอาไวกว่าอีหลี นอนกันเถอะเหมือนหรอ ใส่ลิง
โดนอ่ะ มองคนนะ สายตา เล็กกระโปงมาแล้ว
ไม่ยอมบินไม่ยอมไปน้ำหมูอ่ะโอ้ย นอน
อุ้ย ไปนำหมู่ยังกับกูบ่เห็นกูอ่ะ
เอาไป
มึงไปก่อนก็บอกให้ไปก่อนก็บอกไป
เออแต่ตัวไปก่อนหม้อกับสีน้ำตัว
เออเรียนโตไปใส่แบบ
ก็เข้าสิไปก่อนแต่ว่าได้เข้าสิไปก็ได้ก็บ่ได้ว่าเข้าสิไปเลย
เอาลีล่างั้นกูโดดก่อนซะ
มอลิงลงมา
ไหนกัดโต๊ะ
เขาอันนี้ ไป
ไป ไปหนึ่งไป กูอีกละกูอีกละ
ยิงแจ้งยิงเลย ยิงโดนผมเหลือ
นำมอหนึ่งเลย เล่นโตอยู่
แต่งมาเลย นี่ลิงคุณว่าเอา
บักหรือเปล่า
เออ
เอาแซงมอลิงเลยคล้ายๆว่าจะเลนเอาเลย
เอามอลิงเลย
เรื่องหลังหรอ
มาเหรอ
ถ้าอยู่ ข้างล่างครับตอนนี้ ไม่ถึง แลนบ่เร็วนะ การหิมะ
เฮ้ยมันไม่มี
เข้ามาใน
บอก
ตก
มันอยู่อุโมงค์
เฮ้ย เขาหิมะหลาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอิหยังวะนี่อิหยังวะนี่อิหยังวะ
เป็นโมไหนมา เมื่อไหร่เขามาตกไก่กว่าโตไหม
เฮ้ยอันนี้กูเคยเห็นเลยเนี่ย
เฮ้ย เคยอยู่ได้ไง
แบบนี้กูบ่เคยเห็น
สู้จะใส่
เอาลงเลยเฮ้ย
อยู่พี่
เคยใช่ไหม
ตรงนี้แหละ
เอาออกมาจากเขาไหนอะเขาอยู่สิ
สู้จะใส่
มันตกไก่กว่าหันอีกเพราะว่าเขาลอยมานี่
เดี๋ยวกลับไป โอ้
กลับไป
เดี๋ยวเขาอยู่ข้างล่างตัวนี้
เฮาอยู่ไสหมู่เข้าไปเห็นกันแล้วเฮาก็บ่เห็นหมู่จักเทื่อ
นะ อะไร ตัวเหลียวอยู่ว่ามอนี่
บ่ได้เรียก
เออมาก็บินกลับเลยถ่ายเลย เดี๋ยวบินกลับไป
บินบ่เป็น
บ้าเหรอแค่เหาะขึ้นแล้วก็บินจังมาหันนั่นแหละ เหาะขึ้นสูงๆแล้วก็บิน หอดบ้านกึกเดียวอ่ะขั้นสูงพอ
เอ้า
เป็นอย่างนี้หรอเป็นอย่างนี้หรอ
ไม่ออก
สายโต
และเลย ไปเลยนะ
แค่นี้เนาะ
ไป
เข็มอยู่ทางใดวะทางนี้ ไปเลย
ไม่ได้
บอก
แค่นี้
เล่นปีกนะแค่นี้นะ อาจจะบ่ถึงบ้านก็บ่เป็นหยัง โอ้ยมีคนงาม
รักของฉัน
โอ้ ไม่ตายหมดเลย ออกแล้ว
เออบินออมได้ละ <laughs> เอาอีกรอบให้นะ ต้องบินออกแบบโชว์ผาโทนบ้างนะ จะลองบินลงมาโชว์ผาโทนบ้าง
ได้ เหมือนเดิม
ออมเสานี่เด้อต้องเสาเลย สวยงามอลามตา
ลองบินลงมาด้วยบินลงมา
ตอนมาก็เห็นอยู่
เรื่องง่าย เข้ามาค่ะ
โอ้ย
บ่าวอะไรขอเงินหน่อยอีบ้าอายุจักปี
เรียนได้ Minecraft กูจะเป็นคนขายของมึงเป็นคนแบบเรียนแบบมีชีวิตเลยกูกับไปหาคุดทองคุดยังทำงานแต่ก็เอามาซื้อของแบบของเงินกูสร้างบ้านกูก็มีเห็นทุกอย่าง
ก็เห็นมาดิแต่น้ำก็เห็นมา
กูเห็นตอน
เอาอันนี้สดๆบ่เอาเลย ตัวบ่มีบาทบ่มีหยังให้เฮาเลย
เขามีให้เซาเพื่อนเฮาหาสา
โอ้ยเหี้ย แบบบินขึ้นมาหันเลยเนี่ย บินหัวลงมา
ของเขามีจำกัดในทุกคน
ไปที่หาออกมา เป็นอะไรเดียว
สามหาสามหาซื้อมาแหละ
ที่สอนมาเลย
สำหรับคลิปนี้ก็
สันเถอะ